เพื่อความปลอดภัยโปรดยืนให้ห่างจากเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาที่สองด้วยครับ ไม่เดินชิดขอบชานชาลาที่สองนะครับเพราะท่านอาจได้รับอันตรายได้ครับ รอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยโดยสารคันไหนดูป้ายข้างรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วสายใต้ที่หนึ่งหกเจ็ด ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดปลายทางสถานีกันตังเที่ยวกำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ